ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงชะตาในเดือนเมษายน 2568 นะ ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับ ดาวที่ขยับนะโยกย้ายมีอิทธิพลกับชะตาของคุณไม่น้อย แต่ก่อนที่จะมาฟังรายละเอียดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ดูดวงD by TV by Today ไว้ในทุกๆช่องทาง และโซเชียลมีเดียนะครับของซินแสหมิงในทุกๆช่องทาง ชาวลัคนาราศีกันย์ นะดาวราหู ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เล็งลัคนาของคุณอยู่ แต่เดี๋ยวพอช่วงกลางๆเดือนเมษายน ดาวอาทิตย์จะย้ายไปเป็นมหาอุด แต่ไปอยู่ในเรือนมรณะกับชะตาของคุณ ดาวเกตย้ายออกจากลัคนาของคุณ วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 อารมณ์ไม่ดี จิตตก คิดอะไรไปแต่ในทางลบไม่สบายใจมีแต่ความรู้สึกหม่นหม่นเซ็งเซ็ง นะให้ระวังสุขภาพผู้ใหญ่วันที่ 6 ถึง 10 การเงินการทองขยับดีขึ้น มีความปลอดโปร่งมีความ happy มีความสบายใจในเรื่องของการเงิน 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นคุณเหมือนกับอยากจะไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง จึงพยายามที่จะรัดเข็มขัดไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อไปซื้อของที่คุณนั้น ปรารถนาที่อยากจะได้ไว้อยู่ 16 จนถึง 20 ช่วงนั้นอารมณ์หม่นๆจิตตกๆอีกแล้วนี่แหละชาวลัคนาราศีกันย์น่ะเมษายนเนี่ยจิตตกบ่อย นะครับเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นี่เข้ามากระทบซึ่งส่วนหนึ่งเลยเนี่ยสำคัญเลยจะมาจากเรื่องความรักเดี๋ยวจะลงดีเทลรายละเอียดให้ แล้วก็ 21 จนถึง 25 take action ทำอะไรให้ระวังระวังคำพูดระวังการแสดงออกมีศัตรู ทั้งลับๆทั้งเปิดเผยอยู่นะครับต้องบอกตรงนี้เลยแล้วก็ 26 จนถึง 30 การงานการเงินดีแต่ความรักไม่ได้อย่างใจนะครับ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ใครที่คิดไม่ดีกับคุณศัตรูทั้งในทางลับทั้งในทางลับทั้งในทางเปิดเผยมักจะแสดงออกมาให้เห็นนะครับไม่ต้องไปหลบกันแล้วว่ามึงคิดยังไงกับเรามึงคิดยังไงกับกูนะฮะเห็นกันจะๆเลยก็เป็นอะไรที่โดดเด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์แต่ความที่ดาวการเงินมันยังส่งผลที่ดีก็ถือว่าคุณมีความ happy อยู่ ไม่มากก็น้อยทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความยุ่งยากในเรื่องของสัมพันธภาพมองไปมองมาก็เห็นดาวราหูที่เล็งลัคนาอยู่เป็นพินทุบาทมองไปอีกทางหนึ่งก็ไปเห็นอีดาวศุกร์ เป็นพินทุบาทอีกสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์จึงส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสที่ตัวเองนั้นจะไปเกี่ยวข้องกับสัมพันธภาพที่ซ้ำซ้อนถ้าไม่คิดอะไรมากคบไปก็ happy แต่ถ้าเมื่อไหร่อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมามันทำยากลำบากซะเหลือเกิน ส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วระวังจะมีเรื่องหึงหวงเรื่องหาเรื่องจับพงจับผิดกันทำให้จุกจิกใจกันไปต่างๆนานาในเดือนเมษายนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ